เทศบาลตำบลกำแพง บูรณาการร่วมกับ สมาคมการค้าธุรกิจ อาหารสำนักงานกองทุนสนับสนุน ได้มีการจำหน่าย อาหารสะอาดรสชาติอร่อย ตามหลัก Clean Food Good Taste
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย สถานีตำรวจภูธรอุทุมพรพิสัยนะครับ โดยท่านผู้ โรงเรียนเคียวนำครับ
ท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษ
ได้มีนโยบายให้ความสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาพ ที่ผ่านมาได้ก่อเกิดให้เกิดกระแสสร้างหมายให้ผมนะครับมาเป็นประธานแทนต้องขอกราบเรียน คณะกรรมการจัดงานและเพื่อที่จะนำของดีของ พื้นที่นั้นๆออกมาแสดงออกมาเปิดเผยให้กับประชาชนทั่วไปรับทราบโภคอาหารที่สะอาดปลอดภัย และการมีอนามัยสิ่งแวดล้อมในชุมชนที่ดีการป้องกันโรคและควบคุมโรคโดยมุ่งเสริมสร้าง
ครับงานมหกรรมอาหารปลอดภัยและโภชนาการเพื่อสุขภาพ
มันแห้งไปไหมท่าน เออจริงๆอยากให้มันแห้งเพราะว่ามันอาศัย
ท่านนายกสมพงษ์คะอร่อยไหมคะ อ๋อ อร่อยค่ะ
อุปกรณ์นะครับ
ค่ะ สำหรับท่านที่มาเยือนอุทุมพรพิสัย
อ๋อแล้วพี่รับรับของด้วยพี่แล้วเกิดอะไรกับหนูก่อน ดีหมด